สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนสาวสิมากินข้าวนำแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังให้สู่ฝรั่งกินเนาะจ้ะก็เลยสิแกงเขียวหวานอาหารที่ง่ายที่สุด เฮาบ่มีอันบักเขือเฮาก็สิเอาอันนี้เนาะซุกินี่เฮาสิเอาซุกินี่แทน ก็จะเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะจ๊ะ หั่นเครื่องไว้ก่อน เพราะว่า บักเขือบ่มี อันนี้ใส่แทนได้เนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งบ่ฮู้นำดอก แต่เราก็จะเอาอันนี้แทนมะเขือ ตอนนี้เราก็จะเตรียมเครื่องก่อนนะจ๊ะ หั่นตามใจชอบ อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลก มันบ่มีบะเขือเด้ยิ่งอยู่บ้านป่ายิ่งบ่มีบะเขือเด้อจ้ะ อยู่บ้านป่าหายาก อยู่ในทะเลกะพอหาได้อยู่ แกงใส่ไก่ สิแกงมะเขือใส่เออแกงอันซุกินี่ใส่อันไก่กับนี่ไก่เฮา กับอันสิผัดอัน ผัดไก่ใส่อันนี้ล่ะ ใส่พริกหยวกเอาเนาะเพราะว่าพริกอย่างอื่นก็สิกินบ่ได้นะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยลงมือหั่นไว้ก่อนนะจ๊ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย สิไปกินบ่เนี่ย ทำตามใจชอบเลยตอนเล็กตอนใหญ่ เอาเล็กเอาใหญ่ตามใจชอบเลยปะ เสร็จแล้ว ลงมือได้ อุปกรณ์ของเฮากับมีซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะ มีไก่มีพริกหยวกมันบ่มีคั่วเด้พี่น้อง เฮาก็สิลงมือแกงเขียวหวานกันก่อนเนาะจ้ะอุปกรณ์ มีแค่นี้แหละ เอาเฮาใส่กะทิกันก่อนเนาะจ้ะหม้อเฮาเดือดแล้ว หม้อเฮาฮ้อนแล้ว
Green, green curry pasta.
อันนี้เฮาเปิดซองไว้แล้วตั้งแต่นั้นเนาะค่ะนั้นเฮาแกงไปเที่ยนึงแล้วเนาะ Green curry เราใส่ไม่เยอะหรอกเพราะว่ากลัวฝรั่งเผ็ด Some like this okay
Yeah, I think so.
หม้อเดือดได้ที่เฮาใส่อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ
Oh, many.
เพราะว่าย่านมันบ่เข้มข้น ใส่อีกหน่อยนึง รอให้มันเดือดก่อน ใส่ไก่ลงไปง่ายที่สุดแล้ว แกงเขียวหวาน เด็กน้อยก็เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะ เด็กๆก็ทำได้ ใส่ไก่ลงไป
So now the chicken inside and we cook, huh?
Yeah.
So it will not be raw anymore. We cook, cook, cook. And then,
And then we put some
and then you put some
zucchini.
aubergine, nee.
ถ้าว่ามีมะเขือ This zucchini zucchini
How you say, courgette, courgette, this one.
I don't know in uh, English.
Oh, you put everything already?
อือฮึ เฮาสิใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ
You put the rest of coconut milk.
Yeah. กะทิมันหน่อย เฮาสิใส่อีก กล่องหนึ่งเนาะจ้ะ
Oh, put one more cocoa milk.
Yeah เพราะว่าผักเฮามันหลาย กะทิเอาใส่ตู้เย็นมันเป็นก้อน
Oh, also inside.
Yeah. Mm-hmm.
Everything have to cook.
And then we put
Put some sugar, salt,
Mm-hmm.
mix together. Put some fish sauce.
ใส่น้ำปลาลงไป โอเค รอให้มันสุก
Oh, yeah, now start cooking, huh?
เอาสิใส่อันนี้ลงไปเนาะ
Start cooking.
ใส่พริกหยวกเพิ่มสีสัน
Put some paprika. Oh, really full this pan, huh?
อืม เดี๋ยวชิมรสชาติ try หม้อมันแน่น
Mm. Try a little bit.
โอเคแล้วก็
Lekker spicy.
โอเคเสร็จแล้ว
Put some oil. Okay, the oil is hot.
เนี่ย ใส่
And you put some garlic with pepper.
อือฮึ
You already fry before, huh?
Yeah. And then we put some kip.
You put some chicken. Oh, already nice. Dan kunnen we dat ook.
เอาใส่น้ำตาลลงไปเนาะ
Uh...
แล้วเราก็จะใส่ซอสหอยนางรมของเรา
Ja, Roos is even aan het koken, ook ondertussen maak ik een videootje.
โอ้ย ใส่ซอสลงไป สีสันเราน่ากินไหมคะ ชิมก่อน อร่อยมาก แซ่บมากเลย น่ากินไหมคะ สีสันของเราสีแดงสีเหลืองสีเขียว ฝรั่งชอบแน่ถ้าไม่เผ็ด
Put some oil.
เราจะทำข้าวข้าวผัดใส่ไข่
Oh, oil, oil very hot. Yeah.
ใส่แครอทลงไป
Put some carrots.
ข้าวผัด ข้าวผัดยายแพ่แบะ ใส่ข้าวก่อน แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ สูตรยายแพ่แม่ก็จะมั่วๆแบบนี้แหละ ใส่ถั่ว ใส่ซอส หอยนางรม
This oyster sauce or?
อย่า สูตรไผ่คือยายแพ่แม่บอกพี่น้อง อยากจะมักเนาะจ้ะ ว่าแต่แสบนัว หวังว่าฝรั่งจะไม่ร้องไห้กลับบ้าน พอปลาทำก็สิได้ประมาณนี้แล้วจ้ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วใส่แต่ซอสหอยนางรมพอ บ่ได้ใส่อย่างเลย แซ่บคือเก่า โอเค ตอนนี้อาหารบ้านป่าของเฮาก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เปิดพระอบให้ดู ข้าวผัด สีสันก็จะประมาณนี้ อันนี้กับพริกผัดใส่ พริกหยวก บอกว่าฝรั่งคงจะกินได้ แกงเขียวหวาน บ่แม่นแกงเขียวเอิญแกงเขียวหวานบ่แม่นนั่นมะเขือเนาะ ข้าว อาหารบ้านป่าก็สิมีแค่นี้ หวังว่าฝรั่งคงกินได้หม้อแหกแต่กระโปงก็บ่มีหยังดอก มีแค่นี้ล่ะตามมีตามเกิด
Verschillende wijntjes, maar... Uh...
ตอนนี้เพื่อนสาวเราก็มาแล้วนะคะ
Ja, ik moet ook nog rijden, maar ik hoef alleen maar naar huis.
เพื่อนสาวเรา
Oh, trouwens, ik heb dit nog wel, Harry.
มา ยันกับฮา
Wil je dat?
รี่
Oh, oh, dat is goed. Ja.
En uh,
โอเค ฮัลโหลมายัน
hallo.
ฮารี่
Hallo. Hallo.
เพื่อนสาว
Hartstikke fijn
เพื่อนสาว
dat we hier zijn.
Yeah.
Dankjewel voor de uitnodiging. Heel... Ja, smaakt het goed?
โอเค โอเค ฮารี่ โอเค spicy or lekker?
Is het niet te spicy?
ตอนนี้แขกผู้มีเกิดของเราก็ได้ลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยไหม confirm อันนี้
Aloy, aloy.
<laughs> อร่อยไหมเอามายัน
Aloy betekent lekker.
อร่อยไหม
Aloy maken is heel erg lekker, ja.
มายันอร่อยไหม
Mm, mm, mm,
Nagyon Finom, hè?
mm.
อันนี้เราก็จะให้แขกของเรากินข้าวไปก่อนนะคะก็สิแค่นี้เนาะจ้าพี่น้อง
Mm.
พี่ก็สิไปกินข้าวเนาะจ้า เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิเผ็ดบ่
Mm.
ฮะนี่ โอเค
Ja. Nee, ja, natuurlijk.
Verrukkelijk.
Don't cry.
Always okay.
We don't, we don't cry. Oh.
ไปกินข้าวก่อนพี่น้องแค่นี้ละจ้า
Mm.